สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมารีวิว MacBook Pro สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ใช้ตัวชิป M1 Pro แล้วก็ตัวชิป M1 Max ครับ ผมเลือกมาเป็น สอง ตัวเครื่องอย่างที่เห็นกันนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่อง สิบสี่ นิ้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่องที่ผมอยาก test มากกว่าตัวของ สิบหก นิ้วในแง่ performance ของตัวล่างสุดนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวของ MacBook Pro สิบสี่ นิ้วที่ใช้ตัวชิป M1 Pro แบบ ซี พี ยู แบบ แปด core ตัวกราฟิกแบบ สิบสี่ core แล้วก็ตัว RAM ให้มา สิบหก กิกแล้วก็ตัวของ storage เนี่ยให้มาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ราคาตัวเครื่อง MacBook Pro สิบสี่ นิ้วตัวล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เปรียบเทียบกับตัวของ MacBook Pro สิบหก นิ้วเนี่ยอันนี้รู้อยู่แล้วมันแรงครับ ก็คือตัวเครื่อง M1 Max ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดก่อนที่จะทำการ custom นะครับ เราจะได้เป็นตัว M1 Max ที่เป็น ซี พี ยู แบบ สิบ core ตัวของกราฟิกเนี่ยได้เป็นแบบ จี พี ยู แบบ สามสิบสอง core RAM ในเครื่องตัวของ MacBook Pro สิบหก นิ้วเนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง กิกครับ แล้วก็ตัวของ Storage เนี่ยได้มาที่หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยทั้งคู่เป็นตัวเครื่องที่ผมเลือกมาทดสอบนะครับ ซึ่งตัวเครื่อง MacBook Pro สิบหก นิ้วตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ตัวเครื่องนะครับในด้านสเปคเครื่องเมื่อกี้เราพูดคร่าวๆไปแล้วเนี่ยมีอย่างหนึ่งสำหรับยิ่งถ้าเป็นคนทำงานด้านวิดีโอตรงนี้ต้องรับทราบกันด้วยนะครับเพราะว่าทั้งคู่มีส่วนที่แตกต่างกันอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวชิปที่เป็นตัวของ M1 Pro ไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ นิ้วหรือ สิบหก นิ้วเนี่ย Apple จะใส่ตัวเร่งประสิทธิภาพการทำงานด้านวิดีโอนะครับสำหรับตัว M1 Pro เนี่ยมาให้ หนึ่ง ตัวครับ ส่วนตัวเครื่องที่ใช้ M1 Max นะครับตรงนี้ Apple จะใส่ตัวเร่งประสิทธิภาพการทำงานด้านวิดีโอเนี่ยมาให้ สอง ตัวครับ นั่นหมายความว่าตัวชิป M1 Max เนี่ยควรจะทำงานด้านวิดีโอได้ดีขึ้นมากกว่าตัว M1 Pro ประมาณเท่าตัวหรือเปล่าตรงนั้น เดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพไปพร้อมๆกันนะครับตรงนั้น อันเนี้ยเป็นสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องทั้งคู่นะครับสิ่งถัดมาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแล้วผมว่าทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของตัวดีไซน์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปให้ดูเป็นแบบ ดูตันๆเหลี่ยมๆมากขึ้นเมื่อเทียบกับตัวเครื่อง MacBook Pro Gen ที่ผ่านมาที่เป็น Intel เนี่ยตัวเครื่องที่เป็น Intel เนี่ยมันจะดูเป็นแบบมีความ slope คล้ายๆ แบบทรงที่เป็นหยดน้ำตรงนั้นนะครับแต่พอมาเป็นตัวเครื่องที่เป็น Gen ใหม่ที่เป็นตัวชิป M ของ Apple เองเนี่ยตัวเครื่องจะดูเป็นสันเหลี่ยมมากขึ้นนะครับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยรอบๆตัวเครื่องเนี่ยแล้วทุกคนแบบ yes มันกลับมาสักทีเนี่ยก็คือตัวพอร์ตต่างๆนะครับที่ Apple ใส่ตัวพอร์ตที่จำเป็นที่ต้องใช้งานนะก็คือตัวของ เอส ดี card reader ก็พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ใส่เข้ามาที่ด้านขวาของเครื่องทั้งตัวเครื่อง สิบสี่ นิ้วแล้วก็ สิบหก นิ้วเลยนะครับถามว่าตัวเครื่องที่ใส่เข้ามาตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับผมว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนครับก็คือ Apple มุ่งไปที่คนที่ทำงาน สายที่เป็นสายวิดีโอ production ต่างๆ หรือปัจจุบันเนี่ยที่แบบเราทำไลฟ์กันมากขึ้น เราสามารถที่จะต่อตัวช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ จากตัวเครื่องได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีการ์ดแปลงแบบนั้นนะครับ อันนี้ถือเป็นข้อดีมากนะครับ แล้วก็ตัวของ เอส ดี card ตรงนี้ที่ Apple ใส่เข้ามากลับเข้ามาให้เนี่ย จากก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีแล้วก็ถึงยุคหนึ่ง Apple เอาออกไปจากตัวของ MacBook Pro ตอนนี้มันกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งตัว เอส ดี card reader ตรงนี้ก็เท่าที่ผมทดสอบความเร็วอยู่ในระดับที่เป็น เอส ดี card ยู เอช เอส ทู นะครับ ความเร็วเนี่ยก็คือตามการ์ดการ์ดสามร้อย ก็คืออ่านอ่านได้ สามร้อย จริงๆ ส่วนสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยเนี่ยก็คือเรื่องของหน้าจอ หน้าจอเนี่ยอันดับแรกเลยที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเนี่ยก็คือ มันเป็นการดีไซน์ที่แหวกแนวก็คือ Apple มีติ่งเพิ่มขึ้นมาครับมันเป็นติ่งเดียวคล้ายๆกับตัวของ iPhone ที่ยังมีติ่งตัวที่เป็นการสแกนใบหน้าบน iPhone แต่คือของ Apple เนี่ยบนเครื่อง MacBook Pro เนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้วเนี่ย มันคือเป็นตัวบริเวณที่เป็นกล้อง ตรงนั้นนะครับ ซึ่งตัวกล้องตรงนี้ Apple ก็มีการปรับปรุงให้มีความชัดเจนมากขึ้น ตัวของกล้องเนี่ยรองรับที่ระดับ Full เอช ดี นะครับในการใช้งานตัว FaceTime หรือทำประชุมออนไลน์ต่างๆ มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าตัวกล้องที่ผมใช้อยู่ในตัว iMac Pro นะครับ ซึ่ง iMac Pro เนี่ยเป็นตัวแรกที่ Apple ใส่เป็นตัวกล้องแบบ Full เอช ดี เข้ามานะครับ ซึ่งพอเปิดเทียบกันเนี่ยตรงนี้เห็นความแตกต่างชัดเจนว่ากล้องในตัวของ MacBook Pro เนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆครับตรงนั้น แต่คือตัวติ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามันมันมีความรบกวนในการใช้งานไหมพอเปิดมาครั้งแรกเนี่ยผมว่าใครที่ยังไม่ได้เห็นเครื่องจริง แล้วพอไปเห็นครั้งแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันตลกเรามันดูแบบโอ้โหมันมีติ่งว่ะอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง Apple พยายามดีไซน์เนี่ยให้ตัวขอบจอเนี่ยมันพยายามไปชิดขอบตัวเครื่องได้มากที่สุด ซึ่งผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าถ้ายังเอาเป็นขอบธรรมดาอยู่แล้วใส่กล้องมาด้วยเนี่ยขอบมันก็จะไม่บางเท่านี้ครับ ขอบมันก็จะยังหนาอยู่ลองสังเกตได้จากเครื่องรุ่นที่ผ่านมาหรือในตัวแล็ปท็อปแบรนด์อื่นๆเนี่ยตรงนี้ขอบที่เวลาเป็นขอบด้านบนที่มีตัวกล้องอ่ะยังไงก็ต้องหนา ซึ่งตรงนี้ Apple ก็เลยเหมือนทำหลอกว่าแบบไอ้ขอบบางนะแต่คือแค่เฉพาะตรงกล้องเนี่ยที่หนาอยู่ตรงนั้น ซึ่งตรงนี้ถามว่าในการใช้งานจริงมันรบกวนสายตาไหมก็นิดนึงครับมีความรบกวนแต่คือใช้ไปสักพักเราก็จะไม่ได้สนใจคล้ายๆกับตอนที่ iPhone เอ่อ Apple ออกตัว iPhone สิบ มาครั้งแรกก็รู้สึกโหติ่งมันแบบ รบกวนสายตาว่ะตอนเห็นทีแรกหรือแบบใช้งานแรกๆ แต่คือพอใช้งานไปเรื่อยๆก็จะรู้สึกแบบชินอ่าไม่ได้รู้สึกว่าว่ามันรบกวนแต่คือมันมันรบกวนไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกเริ่มชินแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันรบกวนตรงนั้นนะครับ ซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยตัวติ่งไม่ได้รู้สึกว่ามีการรบกวนแต่อย่างใดเพราะว่า menu bar ของตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันโหผมสำหรับผมเองเนี่ยผมยังไม่เจอแอปไหนที่ตัวของ menu bar ต่างๆเนี่ยมันเลยตัวของติ่งตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในครึ่งซ้ายซะมากกว่าตรงนั้นนะครับ ทั้งตัวเครื่อง สิบสี่ นิ้วแล้วก็ สิบหก นิ้วเท่าที่ผมใช้งานนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบตัวติ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้มีแอปที่เป็น third party สำหรับทำหลอกให้ตรงด้านบนที่เป็นติ่งตรงนั้นแถบตรงนั้น สามารถเป็นสีดำกลืนกลืนไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวแอปตรงนี้เนี่ยจะที่ผมโหลดมานะก็คือชื่อแอปว่า Top Notch นะครับแอปเนี้ยพอเปิดไปเนี่ยมันก็จะทำหลอกตรงนั้นเป็นสีดำทั้งหมด ซึ่งก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นติ่งแค่เฉพาะตรงกลางที่เป็นกล้องแล้วมันก็จะเป็นแถบดำไปทั้งหมด แต่คือผมลองเปิดดูแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนเครื่อง ทั่วๆไปที่ขอบด้านบนจะหนาๆไปเลยตรงนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่อันนี้เอามาบอกให้ฟังว่ามันสามารถที่จะปิดไปได้แล้วก็ดูทำหลอกกลืนไปได้ทั้งหมดนะครับตรงนั้น ส่วนเรื่องหน้าจอนะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากครับเพราะว่า Apple เปลี่ยนตัวของ Panel หน้าจอเนี่ยจากเดิมที่เป็นจอ แอล ซี ดี เนี่ย Apple เปลี่ยนมาใช้จอ Mini แอล อี ดี แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าก่อนที่จะออกเนี่ยผมยังรู้สึกว่าโหถ้า Apple จะใช้ตัวจอที่เป็น Mini แอล อี ดี เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ custom ขึ้นไปเพราะว่าผมรู้สึกว่า จอ Mini แอล อี ดี มีราคาสูงมากนะครับ ไม่นึกว่า Apple จะเอามาใส่เป็น standard ให้ตั้งแต่ตัวเครื่อง สิบสี่ นิ้วเลยนะครับตรงนั้น ซึ่งจอ Mini แอล อี ดี อันเนี้ยมันก็คือเป็น panel หน้าจอที่อยู่ในจออันใหญ่ของ Apple นะครับ ที่เป็นตัวของ เอ็กซ์ ดี อาร์ Display แต่พออยู่ในตัวเครื่องที่เป็น สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้วตรงนี้เนี่ยโอ้ Apple ก็ใส่ความพิเศษเข้ามาครับ ก็คือเป็นจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยตรงนั้นโอ้ซึ่งดูแล้วเนี่ยมาตามสเปคในแบบณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเครื่องที่เป็นโน้ตบุ๊กทั่วโลกเนี่ย ต้องยอมรับว่าตัวเครื่อง MacBook Pro ทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะ สิบสี่ นิ้วหรือ สิบหก นิ้วเนี่ย เป็นสเปคหน้าจอที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ครับแต่ถามว่าตัวเครื่องที่เป็นจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์และเป็น Mini แอล อี ดี เนี่ย มีประโยชน์ยังไงบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยเอาเอาแยกก่อนนะสำหรับที่เป็น part ของตัวจอที่เป็น Mini แอล อี ดี เนี่ยก็คือให้ความสว่างหน้าจอครับในระดับการใช้งานทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน nit ซึ่งสูงขึ้นมากนะครับถ้าเทียบกับตัว iMac Pro หรือ iMac ทั่วๆไปที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย nit อันนี้คือในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยความสว่างเพิ่มขึ้นมาเป็นที่ หนึ่งพัน nit แล้วก็ช่วง peak brightness นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้ไปถึง หนึ่งพันหกร้อย nit ครับถามว่าตรงช่วง peak brightness เนี่ยมันจะเห็นผลตอนไหนบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นพวก เอช ดี อาร์ วิดีโอต่างๆที่เป็นพวก Dolby Vision อะไรต่างๆพวกเนี้ย ในบางคอนเทนต์ความสว่างมันมีเพิ่มขึ้นมันก็จะปรับ auto ให้เองตรงนั้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวจอทำได้ ซึ่งพอเปิดดูเนี่ยตรงนี้ภาพดูสดใสดีนะครับ แล้วก็ความสว่างทำได้ดีมากนะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องของหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตรงนี้ยังไม่เห็นผลมากนักนะครับ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันต่างๆ แม้ว่าจะเป็นของ Apple เองก็ตามเนี่ยก็ยังไม่มีแอปไหนที่รองรับเรื่องแบบคุณสมบัติหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ในการใช้งานทั่วๆไปเหมือนจะแบบรู้สึกบ้างว่าจอมันดูลื่นๆกว่าตัว จอที่เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ก่อนหน้านี้ แต่คือถ้าถามกันจริงๆจังๆเนี่ยผมยังไม่เห็นผลมากนักในส่วนนี้ครับ ทีนี้ถัดมาจากหน้าจอนะครับเรามาดูในส่วนตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ตัว trackpad นะครับสำหรับตัวเครื่อง MacBook Pro ตัวใหม่ตัวนี้นะครับมีทั้งส่วนที่ผมชอบและไม่ชอบครับอันดับแรกเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเนี่ยก็คือ Apple ตัดตัวของ Touch Bar ออกไปแล้วนะครับตรงนั้น Touch Bar เป็นตัวที่เป็นจอเสริมสำหรับเครื่อง MacBook Pro อยู่ยุคหนึ่งซึ่งที่ผ่านมามันไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการที่จะแบบทำให้แอปพลิเคชันต่างๆทำให้ support แบบทำ shortcut หรือแบบทำให้มัน support แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากนักนะครับตรงนั้น ซึ่ง ที่ผ่านมาก็ผมก็มักจะพูดถึงว่าเฮ้ย Apple ตัดออกได้ไหมแล้วลดราคาลงไปเลยยอมไม่ต้องมีก็ได้ตรงนั้น ซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมเคยลองหรือแบบเคย test เคยเล่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบไม่ได้แบบมี Impact อะไรสำหรับผมตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ตัดออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ถัดมาเนี่ยที่ผมเอาเอาข้อไม่ชอบในตัวของคีย์บอร์ดก่อนเลยเนี่ยหลักๆมี สาม ส่วนครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องสีพอมันเป็นสีดำแล้วมันกลืนไปทั้งหมดเนี่ยก็คือตัวปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยมันสีดำแล้วก็background ด้านล่างก็เป็นสีดำด้วยเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมเท่าที่ผม test เนี่ยโอเคถ้าว่าถ้าแสงเพียงพอแบบเนี้ยโอเคว่ามันมองได้มันมองเห็นเป็นปุ่ม แต่คือพอเป็นแสงที่แบบเริ่มโพล้เพล้หน่อยนึงต่อให้ตัวของคีย์บอร์ดมันมีปุ่มเรืองแสงอ่ะปุ่มที่เป็นเรืองแสงอยู่อะไรแบบเนี้ยมันมันเห็นแล้วว่าเป็นแป้นไหนแป้นไหนแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันมองยากไปหน่อย เวลาที่แบบแสงภายนอกไม่พอแบบนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คืออันดับสองเนี่ยก็คือตัวของการที่แบบเราเตรียมมือที่จะพิมพ์แบบสัมผัสเนี่ยฟอหอกอดอเนี่ยเวลาเราวางมือไปที่ตัวของดอเด็กหรือแบบตัว F นะครับแล้วก็ตัวนิ้วชี้ด้านขวาเนี่ยที่ปุ่มตัว J หรือไม้เอกเนี่ยถ้าเป็นเครื่องก่อนหน้านี้มันจะเป็นขีดให้เราแบบมันกึกนิ้วแล้วเราจะแบบสัมผัสได้ง่ายว่าตรงเนี้ยเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับวางนิ้วชี้ก่อนที่จะพิมพ์สัมผัสตรงนั้น ซึ่งพอมาเป็นเครื่องใหม่เนี่ยมันทำเป็นตัววงกลมแบบเล็กๆเลยครับตรงนั้นผมรู้สึกว่ามันเล็กมากไปหน่อยมันแบบพอเราลากนิ้วไปเนี่ยบางทีเราไม่ไม่ได้มองคีย์บอร์ดนะแล้วเราลากนิ้วไปเนี่ยบางทีหาไม่เจอครับเออมันดูเล็กๆไปตรงนั้น อันนี้ก็สำหรับคนที่เป็นลักษณะนี้นะครับก็คือพิมพ์คล่องๆพิมพ์แป้นเหย้าแบบวางมือไปลักษณะนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงว่าไอ้ตรงจุดสัมผัสตรงนี้มันเล็กมากจริงอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะครับแล้วก็ถัดมาที่ผมไม่ชอบก็คือ บนคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีแค่ปุ่มปรับระดับแสงของหน้าจอ แต่จะไม่มีปุ่มปรับระดับแสงของตัวคีย์บอร์ดครับ การปรับระดับแสงของตัวคีย์บอร์ดเนี่ย Apple ไล่ให้เราไปใช้ตัวของ Control Center ซึ่งก็กลายเป็นว่าเวลาที่เราจะปรับแสงปุ่มคีย์บอร์ดก็ต้องไปปรับที่กด Control Center ที่มุมบนขวา แล้วก็เรียกลงมา แล้วก็เข้าไปที่ Keyboard Brightness แบบนี้ผมรู้สึกว่าทำไม Apple ไม่ใส่มาให้ ที่เป็น shortcut ในตัวของปุ่มที่เป็นฟังก์ชันตรงนี้ไปเลย จะใช้เป็นแบบกดปุ่มฟังก์ชัน กดปุ่มลูกโลกแล้วกดอะไรก็ได้ ผมพยายามหาแล้วตรงนี้ไม่เจอจริงๆครับตรงนั้น อันนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ตัวปุ่มปรับระดับแสงคีย์บอร์ดเนี่ยมาไว้เป็น shortcut อยู่บนคีย์บอร์ดไปด้วยตรงนั้น อันนี้เป็น สาม สิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือจังหวะการก้าวพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้ดีครับ แล้วก็ตัวปุ่ม ไม่ได้มี ปุ่มที่มันหนาแต่อย่างใดถ้าเทียบกับตัวเครื่องรุ่นเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวแต่ละปุ่มเนี่ยความสูงของแต่ละปุ่มเนี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมมันทำให้จังหวะการก้าวนิ้วเนี่ยยังทำได้เร็วอยู่นะครับตรงนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบส่วนเรื่องว่าพอเปลี่ยนเป็นปุ่มแบบใหม่แล้วเนี่ยเสียงตอนที่พิมพ์เนี่ยเป็นยังไงผมทำให้ดูครับลองเปรียบเทียบดูครับ สำหรับเสียงตอนพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับก็อย่างที่ได้ยินกันไปนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างตัวเครื่อง MacBook Pro Intel นะครับเปรียบเทียบกับตัว MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้วตัวใหม่นะครับเสียงเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ Apple ไม่ได้ทำปุ่มลักษณะที่ให้มีความเงียบขึ้นอย่างแบบสังเกตได้อะไรตรงนั้นนะครับไม่ได้เป็นปุ่ม silent อะไรนะตรงนั้นการกดไปของผมเนี่ยอันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมว่าผมเป็นคนที่กดคีย์บอร์ดค่อนข้างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนก็ตามผมก็กดประมาณนี้แหละอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าถ้าคุณกดแล้วมันเสียงอยู่ประมาณไหนในเครื่องเดิมเนี่ยเครื่องใหม่มันก็จะเสียงอยู่ประมาณนั้นแหละอันนี้เอามาให้ดูกันนะครับส่วน trackpad นะครับตรงนี้เนี่ยภาพรวมยังดูใหญ่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง สิบสี่ นิ้วหรือ สิบหก นิ้วนะครับแต่คือพอเทียบกับตัวเครื่อง MacBook Pro Intel จริงๆเนี่ย ไปดูสเปคแล้วก็ลองวัดดูแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตัว trackpad บนเครื่องผมที่ผมวัดเนี่ยก็คือตัวเครื่อง สิบสี่ นิ้วเทียบกับตัวเครื่อง MacBook Pro สิบสาม นิ้วที่เป็น Intel เนี่ย trackpad บนเครื่อง สิบสี่ นิ้วจะมีขนาดอยู่เล็กกว่าอยู่เล็กน้อยครับตรงนั้นเล็กน้อยจริงๆตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้แบบส่งผลอะไรในการใช้งานแต่อันนี้เอามาให้ดูว่าเออที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่ามันเล็กลงเนี่ยมันเล็กลงจริงไหมอันนี้วัดให้ดูแล้วนะครับทีนี้มาถึงในเรื่องของลำโพงตัวเครื่องนะครับทั้งตัวของ สิบสี่ นิ้วแล้วก็ สิบหก นิ้วเนี่ยโอ้โหดีมากครับดีกว่าตัวของ MacBook Pro ใน Gen ที่เป็น Intel อีกครับที่ผ่านมาเนี่ยในตัวเครื่อง MacBook Pro ที่เป็น Intel เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วมันโอเคอยู่แล้วแต่คือพอมาเป็นตัวเครื่องที่เป็น M1 Pro M1 Max เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ สิบสี่ นิ้วหรือ สิบหก นิ้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย Apple มีการปรับปรุงเรื่องดอกลำโพงให้ดีขึ้นอีกมากพอสมควรครับ โดยเฉพาะเรื่องเสียงเบสเสียงต่ำที่มาเต็มกว่ามากเมื่อเทียบกับตัวเครื่อง MacBook Pro ที่เป็น Intel นะครับ ตรงนี้เนี่ยลองไปฟังกันดูครับว่าเสียงที่ได้ยินจากลำโพงตัวเครื่อง MacBook Pro สิบสี่ นิ้วเทียบกับตัวของ สิบหก นิ้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
What you gonna do when the rain is coming down? Nothing more to do when there's no one else around. Bring it back to the middle, push, take it back to the rhythm. Keep it up for good when the sky's falling down. All you gotta do is to bring it to the ground. Speed it up to your inner move, stop, start, down. Nobody can get what you're going through. Nobody can get what you've done. Nobody can get what you're going through. Nobody can get what you've done. What you gonna do with it? What you gonna do with it? What you gonna do with it? I'm getting down. What you gonna do with it? What you gonna do with it? What you gonna do with it? I'm getting down. Matter of the thing, I'm never falling down. Shovel up the dirt, I'm taking shit from none. Bring it back to the middle, push, take it back to the rhythm. Ringing of a bell for the falling of the sun. Shifting, getting front to the beating of a drum. Speed it.
เป็นไงบ้างครับสำหรับเสียงที่ได้ยินกันไปนะครับของตัวลำโพง MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว เทียบกับตัวของ MacBook Pro สิบสาม นิ้วที่เป็นเครื่อง Intel นะครับระหว่างตัวเครื่องที่เป็น Intel เทียบกับตัวของ MacBook Pro สิบสี่ นิ้วตรงนี้เเห็นค่อนข้างชัดเจนได้ยินค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามีความแตกต่างกันนะครับความกังวานของเสียงของตัว MacBook Pro สิบสี่ นิ้วเนี่ยมีการปรับปรุงให้กังวานขึ้นมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับ Gen ที่เป็นตัวเครื่อง Intel นะครับแต่พอเทียบกับตัวเครื่องที่เป็น สิบหก นิ้วเนี่ยตรงนี้ตัวเครื่อง สิบหก นิ้วมันทำได้ดีขึ้นไปอีก step นึงครับมีความกังวานของเสียงมากขึ้นกว่าตัวของ MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว เสียงเบสเสียงต่ำมีมากกว่าอย่างสังเกตได้นะพอฟังเปรียบเทียบกัน แต่ถ้าไม่ได้ฟังเปรียบเทียบกันเนี่ยสมมติคุณซื้อมาเดียวๆเนี่ยผมว่าตัว สิบสี่ นิ้วเนี่ยมันก็ทำได้ดีสมตัวมาแล้วนะครับตรงนั้นที่ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องลำโพงอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเสียงที่ support Dolby Atmos จากตัวลำโพงเลยนะครับซึ่งทั้งคู่เป็นตัวเครื่องแล็ปท็อปของ Apple รุ่นแรกนะครับที่ support เรื่องเสียง Dolby Atmos ในตัวเครื่องเลยนะครับเครื่อง Mac รุ่นแรกนะครับที่ support เรื่องเสียง Dolby Atmos เนี่ยก็คือเครื่อง Desktop ตัวของ iMac เอ็ม วัน แต่พอมาเป็นตัวแล็ปท็อปตอนนี้อา support ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยในตัวของ Line Up MacBook Pro สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้แบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับก็คือส่วนของการฟังเพลงแล้วก็ส่วนของการดูหนังนะครับในส่วนของการฟังเพลงที่เป็นเสียง Dolby Atmos เนี่ยหลักๆก็คืออยู่แค่ในตัวของ Apple Music นะครับเพลงใน Apple Music หลายเพลงแล้วครับตั้งแต่ Apple เริ่มโปรโมทเรื่องเสียงเพลง Dolby Atmos เนี่ยในตัวของ Apple Music ก็ทำมีคนทำอยู่เรื่อยๆนะครับตรงนั้นเวลาฟังเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะกว้างๆขึ้นกว้างๆขึ้นมาหน่อยแต่คือเสียงเนี่ยโดยรวมมันจะจางๆนิดนึง มันจะคล้ายๆกับที่เวลาเราใช้ iPhone แล้วก็ใช้หูฟัง AirPods Pro AirPods Max หรือตัวของ AirPods สาม ฟังเพลงที่เป็น Dolby Atmos เราจะรู้สึกว่ามันกว้างแต่คือเสียงมันพลังเสียงอ่ะมันจะจางๆลงซึ่งมันก็จะเป็นอาการเดียวกับที่ใช้ตัวเครื่อง MacBook Pro ฟังนะครับเวลาฟังเนี่ยเสียงก็จะมีมิติว่ากว้างขึ้นแต่คือมันก็ไม่ได้โอบล้อมอะไรด้วยลักษณะของตัวลำโพงเนี่ยมันก็ได้อยู่แค่นี้แหละ กลายเป็นว่าพอฟังสลับกันระหว่างตัวเสียงที่เป็น Dolby Atmos กับ ปิดเสียง Dolby Atmos แล้วให้เป็นเสียงสเตอริโอปกติในเพลงเดียวกันเนี่ยผมกลับชอบฟังเสียงแบบสเตอริโอปกติมากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงมันมีพลังมากขึ้นกว่าแล้วก็มิติเสียงอะไรแบบที่เขาทำมาเนี่ยเอามันแน่นกว่าตรงนั้นถ้าเป็นบนแล็ปท็อปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว สิบสี่ นิ้วหรือ สิบหก นิ้วเนี่ยผมชอบฟังเพลงที่เป็นสเตอริโอมากกว่านะครับตรงนั้นส่วนการดูหนังบนตัวเครื่อง MacBook Pro นะครับที่เป็นเสียงแบบ Dolby Atmos นะครับก็ไม่ใช่ว่าทุกสตรีมมิ่งจะ support เสียง Dolby Atmos บนตัวเครื่องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเป็น Netflix กับตัวของ Disney Plus Hotstar เวลาดูอ่ะเราดูผ่านตัวของเบราว์เซอร์บน Safari หรือบนตัวของ Google Chrome เสียงมันก็จะมาแค่สเตอริโอครับตรงนั้นไม่ได้เสียงถึง Dolby Atmos ครับเสียงที่เป็น Dolby Atmos เนี่ยจะได้แค่ตัวของ Apple ที วี Plus ครับแล้วก็ตัวหนัง ที่ซื้อหรือเช่ามาจากใน iTunes Store แค่นั้นครับที่ได้ถึงเสียง Dolby Atmos นอกนั้นเนี่ยถ้าดูผ่านเบราว์เซอร์ได้แค่เสียงแบบสเตอริโอปกติครับตรงนั้น ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคำถามว่า อ้าว ตัวเครื่องที่เป็นตัวชิป M ของ Apple เนี่ยมันลงแอป iPad ได้แล้ว แบบนี้เนี่ยเราลงแอปตัวของ Netflix ได้ไหมแอป Netflix ที่อยู่บนตัวของ iPad โอ เอส แบบนี้มันลงในตัวเครื่องได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ Netflix ยังบล็อกอยู่นะครับ ยังไม่เปิดให้เราใช้แอปบน iPad เนี่ยมาลงในตัวของ Mac ได้ เพราะฉะนั้นการดูตัว Netflix ตัวของ Disney Plus เนี่ยจำเป็นที่ดูผ่านเบราว์เซอร์ก็จะไม่ได้ตัวเสียงถึง Dolby Atmos นะครับ ทีนี้กลับมาว่าเวลาที่เราดูหนังหรือดูซีรีส์ที่ support เรื่อง Dolby Atmos เนี่ยมันได้ประมาณไหนเสียงมันโอเคไหม อันดับแรกเลยเนี่ยคือถามว่าเสียงโอเคไหมเฮ้ยมันโอเค แต่คือถามว่ามันแจ๋วไหมมันไม่ได้แจ๋วขนาดนั้น เวลาเราดูคอนเทนต์ที่เป็น Dolby Atmos เนี่ยถ้าเราใช้หูฟังสำหรับคนที่มี AirPods Pro AirPods Max AirPods สามเนี่ยเวลาใช้หูฟังแล้วหนังหรือซีรีส์ที่มัน support Dolby Atmos เราจะรู้สึกถึงความกลมๆของเสียงที่มันอาจจะลอยมาด้านหลังนะมันอยู่ข้างหูจริง ๆ แบบนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกตอนที่ใช้ตัวหูฟัง หรือตัวของที่เป็น soundbar ต่างๆ ที่มันคุณภาพดีๆเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเสียงมันลอยเป็นลักษณะ สามร้อยหกสิบ องศาจริง ๆ แต่คือพอมาเป็น ในตัวของ MacBook Pro เนี่ยแล้วลำโพงมันแค่นี้ผมเอาจริงผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าโหเสียงมันจะต้องโอบล้อมอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ เสียงที่มันทำได้เนี่ยเวลาที่ดูคอนเทนต์ที่เป็นตัวของ Dolby Atmos เนี่ยเสียงมันจะลอยๆกว้างๆอยู่ประมาณข้างหน้าตรงนี้ครับถ้าจะต่างกับตอนที่ดูหนังที่เป็นเสียงแบบสตูดิโอเสียงแบบสตูดิโอเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะแบนกว่า มันจะแบบแฟลตอยู่ตรงแบบหน้าจอ แต่คือพอมาเป็นตัวเสียงที่เป็นลักษณะที่เป็น ห้าจุดหนึ่ง หรือเป็นตัวของ Dolby Atmos เนี่ยแล้วตัวของลำโพงมัน detect เจอได้เนี่ยเสียงมันจะกว้างตรงนั้น แต่คือเสียงมันไม่ได้ลอยลักษณะที่แบบโหข้ามหัวมาได้เลย มันจะไม่เหมือนแบบที่เราใช้ soundbar หรือแบบใช้ตัวของ AirPods Pro ลักษณะนั้นนะครับ เสียงมันจะแบบอยู่ประมาณเนี่ยลอยๆออกมาจากหน้าจออยู่มากหน่อยตรงนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าโอเคไหมตอนที่ดูหนังที่มัน support นั้นโอเคมาก ผมเปิดดูอย่างในตัวของ Marvel นะครับที่เป็นตัวของ Endgame ตัว Infinity War อะไรพวกนี้ดูแล happy ดีถ้าเทียบกับตัวเครื่องที่เป็นตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้วที่เป็น Intel ตรงนี้มีความรู้สึกแตกต่างกันอย่างชัดเจนว่าตัวเสียงลำโพงที่ support Dolby Atmos บนตัว MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้วเนี่ยทำได้ดีกว่าครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูในด้านประสิทธิภาพการทำงานของตัว M วัน Pro M วัน Max นะครับ เปรียบเทียบกับตัวเครื่อง iMac Pro ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวเครื่อง iMac Pro ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นตัวของ Spec Xeon แปด Core นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ RAM สามสิบสอง กิก ตัว เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยเป็นตัวของที่ผมออปชันขึ้นไปเนี่ยเป็นตัวของ Vega หกสิบสี่ RAM บนการ์ดจออยู่ที่ สิบหก กิกนะครับ เป็นตัว RAM แบบ เอช บี เอ็ม ทู นะครับ ตรงนี้ ตัวเครื่อง iMac Pro มัน support ผมมาถึงตรงนี้เนี่ยผมเพิ่งทราบเหมือนกันเพิ่งดูปฏิทินว่าเฮ้ยตอนนี้ผมใช้มา สาม ปีแล้วเออซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันแรงมัน support ได้เพียงแต่ว่าใช้งานตัวของ iMac Pro เราจะคุ้นเคยว่าพัดลมมันเสียงดังมากเออเวลามันทำงานเวลามัน render ไฟล์อะไรแบบนี้อันดับแรกเลยนะครับที่ทุกคนสามารถทำทดสอบไปพร้อมๆกันได้ เพื่อดูประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เราไหวไหมตอนนี้เนี่ยก็คือให้เข้าไปที่ตัวของเบราว์เซอร์ Google Chrome ครับ ถ้าใครไม่มีให้ไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าต้องเป็น Google Chrome อย่างเดียว เพราะว่ามันสามารถ เล่นตัวของวิดีโอ แปด เค ได้ ถ้าเป็น Safari เนี่ยมันจะอั้นอยู่ที่ สี่ เค นะครับ พอเข้าไปที่ Google Chrome เนี่ยให้เข้าไปที่ youtube dot com นะครับ แล้วก็ Search ตัวของวิดีโอที่ชื่อว่า Japan in แปด เค หกสิบ frame per sec ครับ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมทำลิงก์ให้ไว้ใน description นะ แล้วก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะครับตรงนั้น พอเราเข้าไปที่ตัวของ Japan in แปด เค หกสิบ frame เนี่ย ออพอคลิกไปเนี่ย อันดับแรกเลยคือ iMac Pro ครับออบอกตามตรงผมก็ไม่เคย test ตัวของ แปด เค หกสิบ บนตัวเครื่อง iMac Pro มาก่อน ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะ test ตัวของ แปด เค แบบทั่วๆไปไฟล์ แปด เค บน YouTube อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยมันเล่นได้นะ แต่คืออยู่ดีๆ นึกยังไงไม่รู้ครับ ลอง search ไฟล์ตัว แปด เค หกสิบ เฟรมขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยลองดูเดว่ามันไหวไหม ปรากฏว่าตัวของ iMac Pro ที่ผมใช้อยู่อะเออไม่สามารถที่จะ playback ตัวของไฟล์ แปด เค หกสิบ เฟรมบน YouTube อะได้อย่าง smooth ต่อเนื่องครับ มีจังหวะกระตุกจังหวะหน่วงที่มันเหมือนตัวของภาพอะมัน render ไม่ทันตรงนั้น ตรงเนี้ยสำหรับคนที่จะทำตามต้องแยกให้ออกนะครับว่าไอ้ที่หน่วงที่กระตุกเนี่ยเกิดจากที่ตัวของกราฟิกตัวของ ซี พี ยู มันประมวลผลไม่ทันมันเลยกระตุกเป็นเฟรมเฟรมหรือเป็นที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตตรงนี้ต้องแยกให้ออกก่อนนะครับตรงนั้น ซึ่งตัวของ iMac Pro เนี่ยพอผมเห็นในงานผมแบบโหผมช็อกเลยแบบเฮ้ยมันไม่ไหวเหรอเรารู้สึกว่าตัวของ Xeon แปด Core ที่เราใช้อะมันก็แรงมากแล้วนะตรงนั้น พอกลับมาที่ตัวของ MacBook Pro นะครับตรงนี้เห็นผลแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับอันดับแรกเลยครับกับตัวของ MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว M one Pro นะครับตรงนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับตัวของ iMac Pro เมื่อสักครู่นี้โอ้โหที่ frame drop เป็นระยะระยะแล้วก็แบบจึ๊ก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 อย่างที่เห็นกันเนี่ยพอมาเป็นตัวของ M one Pro นะโอ้โหแตกต่างกันแบบฟ้าเหวเลยตัวของ M one Pro แบบโห smooth ไหลไปเรื่อยๆ กดให้เล่นไฟล์ แปด เค เลือก แปด เค หกสิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเล่นไฟล์ได้วูดตลอดระยะเวลาประมาณ ห้า นาทีเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอ frame drop เลยครับ ที่พูดว่าแทบจะไม่ได้เจอเนี่ยเพราะว่าประมาณในช่วง ห้า นาทีกว่าๆเนี่ยผมคิดว่าผมเห็นอยู่ สอง ครั้งที่มันมีจังหวะ frame drop นะครับตรงนั้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เจอกับตัวของ M one Pro ครับ ทีนี้มาตัวของ M one Max ครับตรงนี้พอ playback แปด เค หกสิบ เฟรมเนี่ยบนตัว MacBook Pro สิบหก นิ้วที่เป็นตัวของ M one Max เนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ smooth ลื่นไหล แล้วก็ไม่มีอาการหน่วง ไม่มีอาการเฟรมกระตุกแต่อย่างใดครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นอันดับแรกครับที่ผมเห็นประสิทธิภาพของตัวเครื่องว่าตัวของ M one Max เนี่ยทำได้แค่ไหน ตัวเครื่องของ M one Pro ทำได้แค่ไหนครับ ตรงนี้เนี่ยใครที่ทำตามลองดูแล้วลอง feedback มาในคอมเมนต์กันหน่อยว่าตัวเครื่องที่ใช้อยู่เป็นตัวเครื่องคอมพิวเตอร์สเปคอะไรกันบ้าง แล้วก็พอเล่นไปเนี่ย playback ไปเนี่ยตัวของ แปด เค หกสิบ เฟรม per second เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยมา feedback กันให้ได้ทราบกันด้วยนะครับ
Julep, julep, julep.